สวัสดีครับจากช่อง Minimal Channel นะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวไฟโซล่าเซลล์นะครับสำหรับใช้ตกแต่งสวนนะและที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในมือผมข้างๆตอนนี้นะครับจะเป็นไฟของ MODI นะตัวนี้เป็นไฟที่ใช้โซล่าเซลล์ในการที่จะทำให้ตัวไฟเนี่ยมีความส่องสว่างขึ้นมานะครับเป็นไฟห้อยภายในสวนนะคือตัวเนี้ยที่ผมสั่งมานะครับมันจะเป็นตัว MODI MD-SLB สิบห้า เอ็ม สามสิบ บี นะในที่เนี่ยครับตัว สิบห้า เอ็ม สามสิบ บี เนี่ยมันคือยาว สิบห้า เมตรนะครับมีทั้งหมด สามสิบ หลอดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในกล่องให้อะไรมาบ้างนะตัวเนี้ยเป็นไฟโซล่าเซลล์นะครับเขาบอกว่ามันสามารถส่องสว่างได้ทั้งคืนนะคือมันจะมีทั้งระบบเปิดเองโดยที่เวลาที่ฟ้ามืดนะครับตัวไฟเนี่ยก็จะทำการติดเองนะแล้วก็สำรองพลังงานโดยใช้แสงอาทิตย์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเป็นยังไงแล้วพอเราไปใช้เนี่ยมันจะได้หน้าตาประมาณไหนนะครับ
แล้วก็ต้องขอฝากผู้สนับสนุนช่องกันด้วยนะครับ เป็นร้าน snpmarket นะครับ ใครที่กำลังหาซื้อกล้องเลนส์มือสองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้ากล้องนะครับ หรือว่าเลนส์มือสองนะครับ สามารถเข้าไปเลือกชมกันได้ที่ร้าน snpmarket นะครับ หรือใครมีกล้องที่ไม่ได้ใช้นะครับ อยากจะขายนะครับ สามารถติดต่อทางร้าน snpmarket เข้าไปได้นะครับ ร้าน snpmarket เนี่ยรับซื้อกล้องเลนส์มือหนึ่งมือสองนะครับ แล้วก็จำหน่ายกล้องเลนส์มือสองนะครับ ใครที่กำลังหานะครับ สามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่ร้าน snpmarket ครับ แล้วก็อีกหนึ่งร้านนะครับจะเป็นร้าน One Shot Camera นะครับ เป็นร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์เสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกกันรอยของกล้องนะครับ ตัวอะแดปเตอร์ต่างๆ หรือว่าตัวไฟต่างๆ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Memory Card นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกชมกันได้ที่ร้าน One Shot Camera นะครับ จะเป็นร้านที่จำหน่ายตัวอุปกรณ์เสริมของตัวกล้องและเลนส์นะครับ ใครกำลังหาอะไรลองเข้าไปดูได้ที่ร้าน One Shot Camera ด้วยครับ
และที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นตัว MODI สิบห้า เอ็ม สามสิบ บี นะตัวเนี้ยเป็นตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวใหญ่สุดของทาง MODI นะที่มีไฟทั้งหมด สามสิบ หลอดแล้วก็มีตัวแบตสำรองพลังงานโซล่าเซลล์มาด้วยนะครับในชุดก็มาดูกันว่าภายในกล่องให้อะไรมาบ้างตัวกล่องเนี่ยมันจะเป็นลายลักษณะประมาณนี้นะครับที่ให้มานะ พอเปิดขึ้นมานะครับสิ่งที่เราจะเจอนะก็จะเป็นพวกกล่องที่เขาใส่ตัวไฟมานะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวคู่มือนะครับตัวคู่มือของเขาเนี่ยเขาก็จะบอกเราว่ามีอะไรให้มาบ้างนะพวกน็อตพวกอะไรต่างๆนะเนี่ยเขาจะบอกเป็นไฟห้อยระย้านะครับตัวนี้แผงโซล่าเซลล์แบตเตอรี่แล้วก็ตัวฟุกเหล็กนะครับตัวนี้จะเป็นไฟสีส้มนะครับไฟสีส้มเนี่ยวิธีดูคือมันจะบอกหน้ากล่องนะครับว่าเป็นตัวไฟที่มีค่าเควินนะครับอยู่ที่ สามพัน เค นะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูมันอยู่ตรงไหนนะเนี่ยเขาก็บอกว่าระยะเวลาในการชาร์จนะครับอยู่ที่ หกถึงแปด ชั่วโมงตัวไฟเนี่ยอยู่ได้มากกว่า สิบสอง ชั่วโมงนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นเซตแบบ สามสิบ หลอดนะ ก็ลักษณะประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับก็เสียบตัวไฟเนี่ยเข้ากับตัวแบตเตอรี่ได้เลยใช้งานได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าให้อะไรมาอีกตัวนี้นะครับเป็นตัวน็อตที่เขาให้มานะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแผ่นเพจต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลยคือแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่เนี่ยเขาเป็นตัวที่สามารถสำรองพลังงานได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดในสเปคเขาบอกว่า สามหมื่น มิลลิแอมป์นะ ซึ่ง สามหมื่น มิลลิแอมป์เนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ได้มากกว่า สิบสอง ชั่วโมงเลยนะครับ ในการสำรองไฟครั้งหนึ่งนะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดนะครับ นี่มันก็จะขึ้นสถานะว่าเราอะชาร์จไฟอยู่ด้วยนะครับ อ่ะ ตัวการใช้งานแทบไม่มีอะไรเลยตัวนี้นะครับมีรูสำหรับใส่ตัวไฟโซล่าเซลล์กับตัวที่เป็นไฟที่เป็นห้อยระย้านะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าติดตั้งยังไงนะ อ่ะกล่องนี้ต้องเป็นกล่องไฟนะครับ โอ้อันนี้เป็นแผงโซล่าเซลล์นะ แผงโซล่าเซลล์ค่อนข้างใหญ่นะครับ เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่ แผงโซล่าเซลล์ใหญ่มากๆ ใหญ่แบบ แบบเนี้ยคือแผงโซล่าเซลล์เลย ใหญ่ประมาณตัวผมได้ แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นว่ามันใช้งานง่ายตรงที่ว่าเพื่อนๆเห็นไหมสีส้มตรงเนี้ย ก็คือเราเอาสีส้มตรงเนี้ยมาทำการใส่แบบนี้เข้าไป แล้วตรงนี้เอาไว้ใส่ไฟนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย อ่ะเดี๋ยวเราแยกไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูตัวหลอดไฟกันนะครับ ตัวหลอดไฟมันจะเป็นหน้าตาประมาณไหน อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวหลอดไฟนะ เดี๋ยวเรามาแกะดู อ่า โอเค เดี๋ยวผมยกหลอดไฟให้เพื่อนๆได้ดูตัวอย่างนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นตัวหลอดไฟของเขานะครับ คือตัวหลอดไฟของเขาเนี่ยมันสามารถกันน้ำได้นะ แล้วก็หลอดไฟทั้งเซตสามารถใช้พลังงานตัวโซล่าเซลล์ที่เขาให้มาเนี่ยเปิดติดส่องสว่างได้เลย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีว่าพอเอาไปติดตั้งแล้วเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะประมาณไหนนะครับ หลังจากที่ติดตั้งไปแล้วก็ลองเสียบใช้งานนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวไฟเบื้องต้นนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะ คือเพื่อนๆอาจจะมองนึกภาพไม่ออกว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะผมยกให้ดู เนี่ยมันเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับจำนวน สามสิบ หลอด ก็ถือว่ายาวอยู่นะ สิบห้า เมตร ได้ตั้งแต่หน้าบ้านข้างบ้านเลยนะ แล้วก็อันนี้ตัว power bank เขานะครับ เอาไว้สำรองพลังงานไฟนะ ที่เอาไว้ใช้สำหรับตัวโซล่าเซลล์นะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่าวิธีการติดตั้งแล้วก็การติดตั้งเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะประมาณไหนนะครับ แสงไฟที่ได้รูปลักษณ์ที่ได้เนี่ยประมาณไหนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ในส่วนแรกนะครับ เดี๋ยวเราต้องติดตั้งตัวแบตเตอรี่เข้าไปที่ด้านหลังของในส่วนของแผงโซล่าเซลล์นะ ติดไว้ด้านหลังแบบนี้นะครับ มันจะมีน็อตตรงนี้มาให้ เราก็ทำการติดไปเลย แล้วก็ตอนนี้นะเราได้เอาตัวไฟเนี่ยมาแขวนไว้ตาม บริเวณต้นไม้นะครับ ผมก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะ บริเวณต้นไม้ที่แขวนตัวไฟนะ โดยที่เราเนี่ยจะซ่อนตัวไฟไว้ในต้นไม้นะครับ แบบนี้เลย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะประมาณไหนนะ เนี่ยผมก็จะไล่แขวนไปเลยนะ ตัวนู้นก็จะเป็นตัวไฟ MODI ในเวอร์ชันอื่นๆนะแล้วถ้ามีโอกาสผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็อันนี้นะครับผมเป็นจุดที่ไว้ตัวแผงโซล่าเซลล์นะ โดยตัวโซล่าเซลล์เนี่ยเราจะทำการเอาตัวสายเนี่ยมาต่อกันแบบนี้นะครับ ด้านหลัง เชื่อมกับตัวหลอดไฟที่ซื้อมานะ แบบนี้ พยายามหาจุดตั้งโซล่าเซลล์ที่สามารถรับแสงได้ตลอดนะครับ
หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูไปแล้วนะครับตัวไฟห้อยระย้าที่เพื่อนๆได้เห็นในวันนี้นะเป็นไฟโซล่าเซลล์นะเพื่อนๆสามารถเอาชุดโซล่าเซลล์ที่เขาให้มาในกล่องเนี่ยไปติดตั้งบนกลางแจ้งแล้วก็ที่ที่มีแสงนะครับตัวไฟเนี่ยเขาก็จะส่องสว่างติดเองในช่วงค่ำนะแล้วก็ตัวไฟเนี่ยถ้าเท่าที่ผมได้ลองมานะตัวไฟมันจะสามารถอยู่ได้ประมาณสักประมาณ หกถึงเจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะซึ่งถ้ามารับพลังงานแสงอาทิตย์ดีๆเนี่ยต่อวันเนี่ยมันก็อยู่ได้มากกว่า สิบสอง ชั่วโมงก็คือเลยเที่ยงคืนไปเกือบๆเช้าเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันมีการเสื่อมสภาพของมันได้นะครับคือเวลาเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยอายุการใช้งานมันน่าจะสั้นลงไปเรื่อยๆตัวไฟมันอาจจะเก็บประจุได้ไม่เหมือนตอนแรกๆที่ซื้อมานะครับมันก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟเนี่ยมันก็จะมีการส่องสว่างที่ได้จำนวนชั่วโมงน้อยลงไปเรื่อยๆนะอันนี้เป็นข้อที่เราต้องเจอในอนาคตแน่ๆนะครับก็ฝากเพื่อนๆดูรีวิวนี้ไว้เพิ่มเติมนะสำหรับคนที่กำลังมองหาไฟโซลาร์เซลล์สำหรับตกแต่งสวนนะครับก็ลองดูคลิปคลิปนี้เผื่อเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ